โรคไตเรื้อรังโดย นสพ.ชลิดา ผู้พัน และนสพ. Chattaporn Kunpradit ไตเป็นอวัยวะสำคัญที่มีสองข้าง รูปร่างคล้ายถั่วแดงอยู่บริเวณสีข้างของร่างกาย โดยไตจะมีหน้าที่สำคัญหลายอย่าง อย่างเช่น ควบคุมความดันโลหิต ควบคุมน้ำและเกลือแร่ ผลิตฮอร์โมนที่กระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง ควบคุมความเป็นกรดของเลือด ขับถ่ายของเสีย และควบคุมการสร้างวิตามินดี แคลเซียม และฟอสเฟตค่ะ โรคไตเรื้อรังจะหมายถึงภาวะของไตที่ผิดปกติ โดยจะมีค่าไตน้อยกว่า 60 ติดต่อกันนานเกิน 3 เดือน และพบการเสียหายของไต โดยจะสามารถแบ่งระยะของไตได้ 5 ระยะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ระยะที่ 1 คือการที่มีค่าไตมากกว่า 90 ร่วมกับมีโปรตีนในปัสสาวะ แสดงว่าไตของเราเริ่มที่จะเสื่อมแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอาการที่แสดงออกมาค่ะ ต่อมาจะเป็นไตระยะที่ 2 คือการมีค่าไตอยู่ระหว่าง 60-89 แสดงว่าการทำงานของไตของเราลดลงเล็กน้อย โดยจะมีอาการโลหิตจางร่วมด้วย กับภาวะไตที่ลดลง ในส่วนของระยะที่ 3 คือการมีค่าไตอยู่ระหว่าง 30-59 แสดงว่าการทำงานของไตลดลงปานกลาง โดยจะมีอาการดังนี้ ก็คือมีความดันโลหิตสูง แล้วก็อาจจะขาดสมดุลเกลือแร่ได้ค่ะ ระยะต่อมาคือระยะที่ 4 คือการมีค่าไตอยู่ระหว่าง 15-29 แสดงว่าการทำงานของไตลดลงมากแล้ว โดยคนกลุ่มนี้จะมีอาการก็คือปัสสาวะไม่ออกและมีภาวะอ่อนแรง ต่อมาก็คือไตระยะที่ 5 หรือเรียกว่าไตระยะสุดท้าย คือการที่เรามีค่าไตน้อยกว่า 15 โดยภาวะของไตระยะสุดท้ายนั้น จะมีอาการเจ็บหน้าอก เป็นตะคริว และอาจจะเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ โดยสาเหตุของคนที่เป็นโรคไตเรื้อรัง อาจจะเกิดจากปัจจัยดังนี้ ได้แก่ 1. ไขมันในเลือดสูง เป็น SLE นิ่วในไต เบาหวาน เกาต์ เนื้อไตอักเสบ หรือความดันโลหิตสูง ซึ่งคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนั้น เภสัชกรหรือนักศึกษาอย่างพวกเราจะแนะนำให้หลีกเลี่ยงยาดังต่อไปนี้ คือยาแก้ปวด พวกยาป๊อก ยากาโน่ และหยุดการรับประทานยาต้ม ยาหม้อ ยาสมุนไพร อาหารเสริม และยาชุดทั้งหมดค่ะ โดยคนที่เป็นโรคไตเรื้อรังนั้นจำเป็นจะต้องควบคุมโรคร่วมของตัวเอง ให้อยู่ในเป้าหมายที่คุณหมอและเภสัชกรได้ตั้งเอาไว้นะคะ โดยโรคความดันโลหิตจะเป็นโรคแรกที่จะกล่าวถึงนะคะ โรคความดันโลหิตคือการที่มีความดันค่าบนมากกว่า 140 และค่าตัวล่างมากกว่า 90 ซึ่งเป้าหมายของการควบคุมความดันสำหรับคนที่มีโปรตีนในปัสสาวะ เราจะให้ควบคุมความดันโดยตัวบนน้อยกว่า 130 และตัวล่างน้อยกว่า 80 ค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีโปรตีนในปัสสาวะ จะให้ควบคุมความดันตัวบนน้อยกว่า 140 และตัวล่างน้อยกว่า 90 โดยอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างยาความดันในโรงพยาบาลอุดรธานี ต่อมาคือโรคที่ 2 โรคไขมันในเลือดสูง เป้าหมายของเราคือการที่มีคอเลสเตอรอลน้อยกว่า 200 และไตรกลีเซอไรด์น้อยกว่า 150 ค่ะ ตัวอย่างของยาไขมัน โดยในการกินยาไขมันนั้น ถ้าหากเกิดอาการไม่พึงประสงค์ ได้แก่ปวดกล้ามเนื้อโดยไม่ทราบสาเหตุ ปัสสาวะสีโค้ก ให้หยุดยาทันทีแล้วมาพบแพทย์ ต่อมาคือโรคเบาหวาน เป็นภาวะที่มีระดับน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหาร 8 ชั่วโมง สูงกว่า 126 โดยเป้าหมายของโรคเบาหวาน คือการที่มีน้ำตาลขณะอดอาหาร 8 ชั่วโมงน้อยกว่า 130 และมีน้ำตาลสะสม 3 เดือน หรือเรียกว่า HbA1c ประมาณ 7% และนี่คือตัวอย่างยาลดน้ำตาลในกระแสเลือดที่เป็นยาเม็ด และแบบอินซูลินที่เป็นยาฉีดค่ะ
ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคไต 1. ภาวะบวม คือการมีโซเดียมสูงหรือเกลือคั่ง เป็นภาวะที่พบได้ในผู้ป่วยโรคไต วิธีการปฏิบัติตัวเพื่อลดภาวะบวม มีดังนี้ จำกัดโซเดียมให้น้อยกว่า 2 กรัมต่อวัน เทียบเท่าเกลือแกงน้อยกว่า 1 ช้อนชา หรือน้ำปลาน้อยกว่า 1 ช้อนโต๊ะ หรือซีอิ๊วขาวน้อยกว่า 2 ช้อนโต๊ะ จำกัดปริมาณน้ำดื่มวันละ 1 ขวดเล็ก ประมาณ 500-700 มิลลิลิตร หรือตามคำแนะนำของแพทย์ ในผู้ป่วยที่มีภาวะบวม จะได้รับยาที่ชื่อฟูโรซีไมด์ซึ่งเป็นยาที่ใช้ควบคุมความดันโลหิต และขับปัสสาวะ จึงช่วยลดอาการบวมได้ อาการไม่พึงประสงค์ที่พบได้ คือ ปัสสาวะไม่ออก หูอื้อ หากมีอาการดังกล่าวให้กลับมาพบแพทย์ทันที 2. ภาวะโพแทสเซียมสูง ผู้ป่วยจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว หรือพบภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ดังนั้นจะต้องหลีกเลี่ยงหรือจำกัดการรับประทานผลไม้หรือผักที่มีสีเขียวหรือสีเหลืองเข้ม เนื่องจากมีปริมาณโพแทสเซียมสูง เช่น มะละกอสุก ขนุน ทุเรียน กล้วยหอม ฟักทอง แครอท และคะน้า เป็นต้น ในผู้ที่มีภาวะโพแทสเซียมสูง จะได้รับยาที่ชื่อคาลิเมต ซึ่งเป็นยาผงชงผสมน้ำหรือน้ำเชื่อม ห้ามผสมน้ำผลไม้ คนให้เข้ากันแล้วรับประทานพร้อมอาหาร 3. ภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ ผู้ป่วยจะมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เป็นตะคริว หรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ สำหรับยาที่ใช้รักษาภาวะนี้ คือโพแทสเซียมคลอไรด์ 4. ภาวะฟอสเฟตสูงและแคลเซียมต่ำ เป็นภาวะที่เกิดจากการทำงานของไตที่เสื่อมลง ผู้ป่วยส่วนใหญ่มักไม่มีอาการ จะเริ่มมีอาการก็ต่อเมื่ออวัยวะต่างๆถูกทำลายไปเยอะแล้ว จนเกิดเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ดังนั้นผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีฟอสเฟตสูง เช่น ไข่แดง ถั่ว ธัญพืช และนม สำหรับการรักษาภาวะฟอสเฟตสูง จะใช้ยาจับฟอสเฟต ได้แก่ แคลเซียมคาร์บอเนต อลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ โดยกินยาพร้อมอาหารคำแรก เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืน เพื่อให้ยาเข้าไปจับกับฟอสเฟตส่วนเกินจากอาหารที่กินเข้าไป และยาอีกตัวที่ช่วยจับฟอสเฟต คือ เซเวลาเมอร์ สามารถกลืนยาได้ทั้งเม็ด โดยไม่ต้องเคี้ยว 5. ภาวะฮอร์โมนพาราไทรอยด์สูง ภาวะนี้จะมีการสลายของกระดูก ทำให้ผู้ป่วยกระดูกหักง่ายเมื่อเกิดการหกล้ม การรักษาภาวะนี้จะใช้วิตามิน D3 ที่ชื่อว่าแคลซิไตรออล หรืออัลฟาแคลซิไดออล 6. ภาวะเลือดเป็นกรด ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย หายใจถี่ ซึ่งการรักษาจะใช้ยาที่ชื่อว่าโซดามินในการปรับสมดุลกรดในเลือด ยานี้ไม่ใช่ยาขับลม และตัวยามีกลิ่นหอมคล้ายสาระแหน่ 7. ภาวะโลหิตจาง เป็นภาวะที่มีเม็ดเลือดแดงต่ำกว่าปกติ ผู้ป่วยจะมีอาการซีด อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เวียนหัว และเป็นลม การรักษาภาวะโลหิตจาง จะเป็นการให้ยาเสริมธาตุเหล็ก ที่ชื่อว่า FBC หรือเฟอรัสฟูมาเรต โฟลิกแอซิด และวิตามิน B รวม อาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากการใช้ยา คือทำให้มีภาวะท้องผูก และอุจจาระเป็นสีดำได้ ในรายที่มีภาวะโลหิตจางแบบรุนแรง จะต้องได้รับยาฉีดกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง ซึ่งมีหลายยี่ห้อ ดังนี้ ไฮเปอร์คริต เอสโปเจน ฮีมาพลัส ฮีมาพลัส prefilled syringe และเลคคอมอน prefilled syringe ผู้ป่วยควรจดจำยี่ห้อหรือสีของฝายาฉีด ในครั้งถัดไปหากพบว่ายาฉีดที่ได้รับมีลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิม ให้สอบถามแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้ง คำแนะนำเพิ่มเติมในการเก็บรักษายา คือ นำภาชนะเก็บความเย็นที่บรรจุน้ำแข็ง 3/4 มาใส่ยาก่อนนำไปฝากไว้ที่รพ.สต.ใกล้บ้าน เก็บยาฉีดในตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียสตลอดเวลา และห้ามฉีดยาหากพบว่าสารละลายมีสีเปลี่ยนไป หรือมีตะกอนเกิดขึ้น
สอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรได้ตามหมายเลขดังกล่าวค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกลุ่มงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลอุดรธานี ขอบคุณค่ะ